ครับสวัสดีครับสายบุญขุมทรัพย์พญานาคทุกคนทุกท่านนะครับพาคุณผู้ชมไปร่วม ประชาสัมพันธ์เรื่องบุญกฐินวัดป่าพลาญเพชรวัดหลวงปู่สวงวัดหลวงปู่สวงที่เคยให้หลวงพ่อเพชรสร้างนะครับสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จด้วยการร่วมบุญกฐิน สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตาม ไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับนมัสการหลวงปู่นะครับวันนี้ก็ได้มาที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับ ศิษย์เอกหลวงปู่สวงวันนี้ก็มาติดตามเรื่องงานบุญกฐินกองละสิบบาท นะครับเพื่อ เอฟ ซี จะได้ร่วมบุญได้มีโชคมีลาภด้วยกันครับ ขออนุญาตครับหลวงปู่ครับ
เจริญพร ก็ขอเจริญพร ญาติโยมและ เอฟ ซี ขุมทรัพย์พญานาคตานาคน้อยแล้วก็
มณีชาแนล
มณีชาแนล
แอนฟิลชาแนล
อืม
แอนฟิล
แอนติวชาแนล ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกๆช่อง ที่ได้มา เพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์ งานบุญ บุญ กฐินของวัดป่าพระลานเพชร ที่ได้กำหนดก็คือวันที่ สามสิบ ตั้งกองกฐิน สามสิบ ตุลาคมตั้งกองกฐิน สามสิบเอ็ด ตุลาคมทอดกฐิน ในวันทอดกฐินนั้นเราก็จะถ่ายทอดสดทาง ออนไลน์เพราะยุคนี้ ช่วงนี้มันยังมีโรคระบาด เมื่อมีโรคระบาดก็การที่จะจัดกิจกรรมอะไรใหญ่ๆ จัดกิจกรรมให้รวมกันมากๆก็คงจะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อเพราะนั้น ใน วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด <coughs> ก็ จะทอดกฐินออนไลน์หรือโยมท่านใดที่ มีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเพื่อสมทบทุน ในการสร้างอุโบสถ หลวงปู่สวงให้แล้วเสร็จ ก็สามารถที่จะ ทอดออนไลน์ได้โอนปัจจัยผ่านธนาคารกรุงเทพ สาขาอำเภอขุขันธ์เลขที่บัญชี สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ และก็สาขา โลตัสอำเภอขุขันธ์เลขที่บัญชี เจ็ดแปดแปด ศูนย์สองสี่ ห้าหนึ่งแปดสาม ทั้งสองบัญชีนี้สามารถโอนผ่านได้เป็นบัญชีของทางวัด ในวันที่ สามสิบเอ็ด นั้นเราจะได้รวบรวมและแจ้งยอดให้กับ ญาติโยมทุกคนที่ได้ร่วมบุญใครที่จะร่วมทอดกฐินด้วยกันจะอยู่ที่ไหนก็ร่วมได้ท่านจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็สามารถร่วมได้โดย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพ สาขาอำเภอขุขันธ์เลขที่บัญชี สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ อีกเล่มหนึ่งก็ เจ็ดแปดแปด ศูนย์สองสี่ ห้าหนึ่งแปดสาม เป็นบัญชีของทางวัดของธนาคารกรุงเทพทั้งสองบัญชี และใครที่ ได้โอนปัจจัยผ่านบัญชีมาแล้วก็ขอ เลขบัญชี เลขสลิปเนาะขอสลิปส่งมา ที่เบอร์โทรของหลวงพ่อ เบอร์โทรหลวงพ่อ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าแปดเก้า สี่เจ็ดสามศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าแปดเก้า สี่เจ็ดสามศูนย์ เข้าไปแอดไลน์แล้วก็ส่งสลิปส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาให้หลวงพ่อหลวงพ่อจะให้ เขาส่ง เหรียญหลวงปู่ให้โดย จะมีเหรียญหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่แล้วก็เหรียญหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงรุ่นมหาเศรษฐีบารมีสร้างโบสถ์และรุ่นราชาโชคโภคทรัพย์ ตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไป โยม ก็แจ้งความประสงค์มาได้ว่าต้องการเหรียญหลวงพ่อใหญ่ หลวงปู่สวงหลวงพ่อใหญ่เทวดาเดินดิน หรือมหา หรือมหาเศรษฐีบารมีสร้างโบสถ์หรือราชาโชคโภคทรัพย์ ระบุมาต้องการเหรียญรุ่นไหนทางวัดก็จะได้แจ้งได้ส่งให้ตาม สลิปตามที่อยู่ที่โยมได้ ส่งมาให้ ยังไงท่านที่ได้โอนมาแล้วและส่งสลิปมาแล้วยังไม่ได้รับของก็พยายาม แจ้งเตือนมา บ่อยๆไม่ต้องเกรงใจนะบางทีเจ้าหน้าที่อาจจะสับสนเพราะว่า บางคนก็ จะดูตามเฟซก็อาจจะโอนเข้าแล้วและส่งสลิปไปอีก ที่หนึ่งแล้วก็ตามหากันว่ามันหลายเฟซ หลายไลน์ ก็ <coughs> ได้แอดไลน์ เบอร์ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า อ๋อขออภัยแอดไลน์เบอร์ของหลวงพ่อ เบอร์เบอร์โทรศัพท์ของหลวงพ่อเลข ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ก็จะมาที่หลวงพ่อโดยตรงและหลวงพ่อก็จะส่งให้เจ้าหน้าที่ ได้ดำเนินการส่งให้ ก็จะ เร็วขึ้น แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนั้นทางคณะกรรมการก็จะได้อัพ สมุดทั้งสองเล่ม แล้วก็จะได้แจ้งยอดให้ ทุกท่านได้รับทราบ ขอขอบคุณขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคน ขอให้มีโชค ขอให้มีลาภ ขอให้มั่งให้มี ให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน ส่วนรายได้ จากการทอดกฐินนั้น รายได้ทั้งหมดก็จะสมทบทุนในการสร้างอุโบสถหลวงปู่สวงให้แล้วเสร็จ ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็ได้ดำเนินการสร้าง ไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าในปี หกสอง หกสาม มา หกสี่ นี้ มีโรคระบาดโรคโควิด ก็ การดำเนินการสร้างก็ยัง ชะลออยู่ รอว่า ถ้าได้ปัจจัยจากการทอดกฐินในครั้งนี้ ก็จะดำเนินการสร้างให้แล้วเสร็จ และจะได้ ประกอบพิธี ตัดลูกนิมิตใน โอกาสข้างหน้าใกล้ๆนี้ แต่ส่วนวันไหนนั้น เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ ทางวัดเรายังขาดปัจจัยอีกจำนวนมากที่จะดำเนินการสร้างให้แล้วเสร็จ ปัญหาเรื่องโรค ระบาด การที่จะมีผู้คนเข้ามาวัด มาทำบุญสุนทรทานก็ไม่เหมือนเดิม จึงขาดปัจจัย จึงบอกบุญ มาทางออนไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ให้ได้ร่วมกัน เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ตั้งกองกฐิน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันทอดกฐิน ในช่วงเช้าจะมีการบวงสรวง มีการบวงสรวงบอกกล่าวหลวงปู่บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ คุ้มครอง ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมบุญกัน และก็จะได้ทอดกฐินในช่วงบ่าย รวบรวมยอดปัจจัยทั้งหมดแจ้งทางไลน์ทางเฟซและทาง YouTube ทาง ขุมทรัพย์พญานาคทางนาคน้อย แล้วก็ทาง
มณีชาแนล
มณีชาแนล
แอนฟิลชาแนล
ทาง แอนติวชาแนล ก็จะได้แจ้งทางทุกๆช่องทางให้คุณโยม ที่ได้ร่วมบุญได้รับทราบยอดกฐินกันเพื่อจะได้ มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทองกันขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวงจงได้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตราย ในการร่วมกันในครั้งนี้ในการร่วมบุญในครั้งนี้หลวงพ่อไม่ได้พิมพ์ซองไม่มีซอง ไปแจก ก็บอกทางเฟซบอกทางไลน์บอกทาง เอฟ ซี อยู่บอกบอกทาง YouTube ทั้ง ขุมทรัพย์พญานาคทั้งนาคน้อยทั้ง
มณีชาแนล
มณีชาแนลทั้ง
แอนฟิลชาแนล
แอนติวชาแนล ทั้งสามช่องทางสี่ช่องทางนี้ก็ หวังว่าคงจะ เอฟ ซี ทั้งหลายคงจะได้เห็นแล้วก็ได้ร่วมบุญกัน ขอ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวง บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตณขอบขันธสีมาแห่งวัดป่าพระลานเพชรแห่งนี้ จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภารวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคร้าย และประกอบกิจการงานใดขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้มีความสุขในการดำเนินชีวิตขอให้ทุกคนทุกท่านได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้เจริญรุ่งเรืองในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธ
ธุสาธุสาธุ
ุ